ติด1ใน15อีก
โอ้
15คนกลับบ้าน อีก15คนเข้าไปอยู่ ในบ้านเก็บตัว
อาครับๆ
เรียลลิตี้24ชั่วโมง บาดนี้เริ่มเป็นทีมเลยเด้บาดนี้
ครับ
ใน15คนนี่ก็สิมีการฝึกฝนเหลาวิชา
ก็สิแบ่งทีมกันแล้ว
โทรศัพท์บ่ให้ใช้
ครับ
24ชั่วโมงพี่น้องทางบ้านเห็นหมดอาบน้ำบ่เห็นแปรงฟันเห็น
อืม
เว้าขวนกันก็บ่ได้นินทากันก็บ่ได้ทุกคนมีไวเลสติดกระเป๋าติดเสื้อ
อืมๆ ว้ายหา
สิไปเสื่อมกัน
ขี้ หาขี้หาตดเด้นี่
โอ้ยกูอยากเมือบ้านเลยกูอยากเมือบ้านฮะ
นะ
หาขี่หาตดก็ได้ยินครับ
ตดแรงก็ได้ยิน
ได้ยิน control เขาเจ้าได้ยินเสียงหมด
ปานนั้นติพี่น้อง
ก็เร่งไมค์ขึ้นนี่แฮงเฮาเว้าค่อยนี่แฮงเว้าค่อยซุบซิบนี่
เออ แฮ่งเร่งบัดนี้
แฮงเร่ง
มันจะพูดอะไรกัน
ว่าสิเว้าหยังบ่ให้พี่น้องทางบ้านได้ยินว่าจั่งซี้แล้วคะแนนเฮาสิตก
ครับ
เพราะว่าคนทางบ้านเฮาเบิ่งเฮาหมดดิ
เพิ่นก็สิเบิ่ง
24ชั่วโมงเบิ่งหมด
นิสัยแต่ละคนอยู่กับหมู่สิเป็นจั่งใดนำเดะบัดนี้
แม่นครับ
แม่นบ่โอ้
โอ้ผมคิดฮอดบ้านแฮง บ่ได้เห็นหยังเลยบ่ฮู้ว่านาฬิกาว่าจักโมงแล้วเพราะว่านาฬิกาก็บ่ให้ใช้
เออ
นาฬิกาบ่ให้ใช้ถามข่าวไผก็บ่ได้จักคน คล้ายๆลังเบียร์ไหมแล้วเอาคนเข้าไปอยู่ในลังไหม
อ๋อครับ
แต่มันเป็นสตูที่ใหญ่มากเลยครับมันเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย มีคนซักเสื้อซักผ้าให้อยากได้หยังผู้ใดเป็นไข้เป็นหนาว
อืม
ให้เขียนป้ายน้อยๆอยากได้ยาพาราเขียนป้ายน้อยๆไปติดไว้ข้างห้องน้ำแล้วสิมีทีมงานใส่หมวกอีโม่งสีดำคือพวกเกี่ยวข้าวนี่
เออ
เข้าไปเบิ่งว่าป้ายนี่ของไผเขียนสลักชื่ออย่างของเก่งกาจต้องการยาพารา
อ้อๆ
ไปเอามาเบิ่ง ยาพาราชุดหนึ่งเอาไปวางไว้หม้องเก่าอีก ช่วงเอาไปวางไว้กะกล้องเขาเจ้าสิแพนไปทางอื่นเพื่อที่เสียทีมงานนั่นเอายาเข้าไปให้
ครับผม
3 เดือน
ป๊าดโถ
และทุกอาทิตย์จะต้องมีคนออก นั่น
ต้องหาคนออกให้ได้
หลังมวยไทยช่องเจ็ดสีทุกวันอาทิตย์สิมีการแข่งขัน
ครับ
อยู่ที่สตูมูลสตาร์
อืม
แข่งเป็นทีมทีมละ5คนทีมละ4คนแล้วแต่จำนวน นักแสดงที่ติดตกรอบแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านกลับบ้านต้องมีคนออกทุกอาทิตย์
อืม
กะคนออกหลายเท่าใดกะแห่งเหลือหน่อยกะตั้งทีมกะทีมกันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
น้อยลงน้อยลงก็
หลังมวยไทย
แฮ่งกดดัน
ครับแต่พี่น้องคงสิจำได้ครับพี่น้องตะกี้ครับ หลังมวยไทยช่องเจ็ดสีวันอาทิตย์
ครับ
สิมีการแข่งขันรายการในคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์แล้วก็สิมีคนแล้วไห้ฮ้องไห้ออกไปครับ
เอ่อ
นี่แหละคือแหละ
ให้อีหลีแม่นบ่
ไห้อีหลี
บ่ได้เมกขึ้นมา
ไห้อีหลีบ่ได้เมขึ้นมาครับ
ครับเพราะว่าความรู้สึกอีหลี
ความรู้สึกอีหลี
คนเราสละการสละงานสละเวลาอยู่กับพี่กับน้องไปอยู่ปานนั้นเนาะ
โอ้โหแล้ว
ก็เพื่ออนาคตแล้วก็เพื่อที่เพิ่นเอาไปรวมกันไว้จั่งซั้นเอามีกฎมีระเบียบจั่งซั้น
มันไห้นี่มันไห้หลายอย่างไห้คิดฮอดบ้าน
เออ เออ
ไห้คิดฮอดบ้านผู้ลางคนมีแฟนเข้ามานี่ก็คิดฮอดแฟนคิดฮอดผู้สาวคิดฮอดผู้บ่าว
คิดฮอดเด้เนาะ เข้าใจครับ
อยู่ในหันมันบ่ได้เว้ากับไผเด้ครับมันตื่นมาเห็นหน้ากันเท่านั้นเด้
มันบ่ เออ
15คนตื่นมาก็เห็นหน้ากันส่ำนั้นล่ะ
เช่นยังต้องระวังวาจาระวัง
ครับ
นี่
กับข้าวกับน้ำเขาเจ้าก็สิเอาไปวางไว้ให้แล้วก็
อืม
คือบ่ได้เห็นไผไปซุบซิบกับไผก็บ่ได้
คิดว่าเพิ่นเฮ็ดจุดนี้นี่เพื่อหยัง
เรียลลิตี้24ชั่วโมงนั่นคือให้คนได้เห็นแบบสดๆครับ
เพื่อ ปรับสภาพตัวเอง ปรับ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
เป็น
เอามาล้าง
วงจรของการแบบให้คนโหวตนะครับ
<laughs> เอามาล้างใหม่บ่ เออ โอ
วงจรให้คนโห้วตคือตะกี้เนี่ย คนไทยเฮาเขาเจ้าติดตามแบบนี้
ครับ
ติดตามเดอะสตาร์ติดตาม AF แล้วก็มันมีเดอะคอมเมเดี้ยนเนี่ยครับมาหลัง
ครับ
AF
เนาะ
อยู่บ้านหลังเดียวกัน บ้านหลังเดียวกัน
อืม
คนสินิยมเบิ่งมากเลยมีผู้ลางคนกินข้าวก็กินต้องกินพร้อมพวกผมพวกผมออกจากบ้านมานี่
เออ
บอกอุ้ยหล่าเอ้ย แม่ใหญ่กินข้าวก็กินพร้อมสู
เออ
เออสูว่าสูสิอาบน้ำแม่ใหญ่ก็ไปอาบน้ำพร้อมสู
โอ
สูเฮ็ดหยังแม่ใหญ่ก็เบิ่งสูนอนเบิ่งเพราะว่าครับมัน24ชั่วโมงนี่ครับมันเห็นซุอย่าง
้ ตีสี่ยังเห็นอยู่แหม
ยามนอนก็เห็นนะครับแต่ว่ายามนอนเขาจะสิปิดไฟพวกผมแล้วกล้องมันสิเป็นลางๆคือโทรทัศน์ขาวดำนี่
เออ เออพ่อ แม่น โอ้
แปรงฟันสิก็เห็นนี่เห็นหมด
เออเออ เออช่วงนั้นเนาะ
บ่เห็นแต่ยามขี้ยามเหี่ยวยามอาบน้ำ
ช่วงนั้นก็ มันมี
แต่
อีกช่องหนึ่ง มีแพนด้าแม่นบ่
ช่วงไหน มีแพนด้า <laughs> ช่วงมีแพนด้าครับ
<laughs> ช่วงมีแพนด้าก็มี
เอออืม
สาธุอันช่องของหลวงพ่อ
ช่องลงมา
หลวงพ่อบัวเฮาเนาะหลวงปู่มาเนาะหลวงปู่บัวช่วงนั้นเนาะเป็นช่องของไผช่องมันเด็ดเฮ็ดดีดีเด้ยุคนั้นน่ะ
เออ ครับ แม่นครับ แต่ว่าพวกผมอยู่ในหั้นพวกผมบ่ฮู้เดะว่ามีกล้องหม้องใดแหน่
อืม
บ่ฮู้ว่ามีกล้องหม้องใดแหน่แต่ว่าที่รู้ๆคือว่าไวเลสติดตัวทุกคนเลย
ครับ ติดตัวทุกคนเลย
ทุกคน ถอดเฉพาะเวลาอาบน้ำนอกนั้นห้ามถอดมันสิไปนอนไปนั่งไปหยังอยู่ไสก็ช่างเฮ็ดกิจกรรมต่างๆครับต้องอยู่จั่งซั้น
ครับ ครับ อ่ะอันนั้นคือที่มาของที่ว่าเขามาเป็นเดอะคอมเมเดี้ยนนี่บ่
3 เดือน ครับ
หลังจากนั้นก็เลยได้มาเข้าไทยก่อนบ่ายจังซี่บ่ครับ
พอจบรายการ The Comedian Thailand มาก็ผมก็ไปอยู่กับพ่อเป็ดเชิญยิ้มไปอยู่บ้านเพิ่น
อืมครับ
ไปอยู่บ้านเพิ่นโดนเดะไปอยู่บ้านเพิ่นประมาณ4-5เดือนพู้นเดะ ไปนอนไปอยู่ไปกินนำบ้านเพิ่นแล้วก็ไปอยู่ในรายการลงระบำจำอวด
โอ
ช่อง7คือ้เก่านั่นล่ะครับ
ครับ
มวยไทยหลังมวยไทยคือเก่าเป็นรายการลงระบำจำอวดช่อง7สี
อืมจำอวด
พอรายการลงระบำจำอวดเบิดสัญญาไปก็ มาอยู่ก่อนบ่ายคือเก่าแต่กี้ก็มันก่อนบ่ายมันมีมาแต่แรกอยู่แล้วเพราะก่อนบ่ายมันของเขาเจ้าเอง
ครับ
ก่อนบ่ายนี่คือของเป็ดเชิญยิ้มอยู่แล้ว
หลังจากนั้นก็มีละครมีหนังเข้ามามีละคร
ก็ มามีละคร
ครับ
ครับมามีละคร เข้ามาละครเรื่องแรกก็รักล้นดอย
ครับ
นะครับช่อง7สีซิทคอม
น้อง น้องนี่เพิ่นเข้ามาในแวดวงละครก่อนผมเด้พี่น้อง มีหยังผมก็ปรึกษาน้องเก่งกาจเป็นจั่งใดล่ะเออการเฮ็ดงานมันไปจั่งซั้นจั่งซี้
<laughs> ครับ ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็น รุ่นอ้ายเด้นี่
โอ้ย
อาวุโส
คักเนาะ
เอาพระ
โอ้
คือพระบวชแล้วเนาะ
บวชตนจั่งซี้บ่บวชตนก่อนซี้บ่
เออเขาก่อนเขาวงการก่อนเขาเอิ้นรุ่นพี่
ครับ
อืม
แต่ซุมื้อนี้ก็ยังเล่นละครอยู่คือเก่า
ครับเล่นละครเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ
เล่นละครถ่ายรายการ
หลังจากนั้นก็ซุมื้อนี่ก็เฮ็ด
ตลก
YouTube
แม่นครับพอยุคนี้มานี่มันก็มีโลกโซเชียลเข้ามา
ครับ
แล้วก็ผู้นั้นก็ผู้นี้ก็เฮ็ด YouTube เป็นของเจ้าของมีช่องเป็นของเจ้าของ ก็เลยมาคิดใส่เจ้าของเฮาก็เป็นคนอีสานคนบ้านๆอยู่กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ
เนาะ ครับ
กับข้าวกับน้ำลาบก้อย แล้วหรือว่าจะเป็นพวกอ่อมพวกเฮาก็เฮ็ดได้คือกัน
ครับ
ซุมื้อผมก็กินข้าวจั่งซี้ผมก็มักแนวจั่งซี้กินข้าวแนวใดก็บ่แซ่บส่ำแนวบ้านแนวของเจ้าของ
แล้วก็เฮ็ดเองเพิ่นมักเฮ็ดแนวกินพี่น้องเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ
แม่นครับ อืม <laughs> ผมก็เลยมาตั้งช่อง
เออ
YouTube ขึ้นมานี่แหละครับตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นำแหน่เด้อนี่ล่ะคือเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยน
ครับ ครับ
ลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดลูกหลานคนอีสานบ้านเฮา
ครับผม
ก็หลายคนก็ถามมานั่นล่ะไอ้ฝ่ายเฮาเราอยู่จั่งใดผมตามหาเราได้มีช่องเป็นของเจ้าของบ่
ครับ
นะครับและผู้ชายคนนี้นะครับ
แล้วผมก็ศรัทธาพี่ปอยฝ้ายมาโอ้โฮนับเกือบ20ปีแล้ว ศรัทธามาตามเบิ่งอ้ายตามเบิ่งอ้ายเล่นหมอลำแหน่แล้วก็ติดตามผลงานเพลงอ้ายแล้วก็ร้องเอาเพลงอ้ายไปร้องหากินพร้อมเดะครับสมัยอยู่โรงเบียร์หรือว่าสมัยเป็นหมอลำแต่กี้ก็ร้องเพลงอ้าย นะครับจนซุมื้อนี้ก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้อง
แม่นมันเนาะ
โลกมันก็กลมอ้าย
บ้านก็อยู่ใกล้กันบัด
เห็นอ้าย อยู่ใน Facebook มั้ง
เพิ่น ก่อนสิมาซื้อบ้านเพิ่นไปหาอ้ายก่อนเด้อยากมาอยู่ใกล้ๆกัน
อืม ครับ
นี่ล่ะก็เลยได้มาเขียนบอกเขียนไปก็ได้ร่วมกันนะครับ
ครับ
นี่
อ้ายนี่เขียนป้ายผมรู้แต่แรกอยู่แล้วว่าอ้ายเขียนงามตัวหนังสืออ้ายดี
เอ้ย สามมือจังแล้ว เฮ็ดใหม่ไปหน้าแหม
<laughs> สามมื้อติ
เอาล่ะเล่นดนตรีบัดนี้ผู้ชายคนนี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเพิ่นมีความสามารถหลากหลาย
เป่าโหวดให้พี่น้องฟังติ
เออมานี่ก็สิ
เป่าโหวดให้พี่น้องฟังเด้อ
ช่วงต่อไปสิให้พี่น้องม่วนๆนำกัน
เป่าโหวดพี่น้องฟังตัวแต่เก่า
เออ
ดีไหมเนอ
ฮะ
ดีไหมเนอ
ดีไหมเนี่ย
<laughs>
เอามาเก้าอะเนาะเข้าศูนย์ก็ว่าเพิ่นใส่เลย
อืม ศูนย์คือเอาหั่นล่ะ
ศูนย์ว่า
บ่งั้นเสียงพิณผ่านไปบัดนี้เสียงโหวดเดะบัดนี้
ครับ เออ
เสียงโหวดมันก็สิอีกแบบหนึ่ง
เออ
โหวดนี่เป็นเครื่องดนตรีนะครับประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประจำจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านผม
อืม
ถ้าเข้าไปในเมืองร้อยเอ็ดนี่พี่น้องตอนนี้นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะครับผมพี่น้องเสียนรูปโหวดรูปนี้ครับใหญ่มากๆเลยครับเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นแกนกลางของเมืองร้อยเอ็ดตั้งอยู่ที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ด
ครับ แม่น
นะครับคนก็สิขึ้นไปเทิงเนี่ยขึ้นไปย่างชม้เมืองร้อยเอ็ดได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ เดี๋ยวเนี้ เอาบ้านไปเสีย
เฮ้ยเขาเจ้าสร้างแล้วด้วย
เห็นแต่นี่ ในข่าว
เห็นแต่ในข่าวในเฟซบ่
ในข่าวในเว็บในหยัง
บอกใหญ่เลยครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดครับผมอีกอยู่ที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดพี่น้องไปเที่ยวบ้านผมเนี่ยครับเด้อ
น่ะ ป๊าบ
ไปเที่ยวไปผมไปอยู่ไปกินข้าวกัน
เอาตัวนั้นล่ะครับมาเป่าเนี่ยย้อนส่วนมา
<laughs>
<laughs> เอาฟังเสียงโหวดจากน้องเก่งกาจครับผม
ครับ อันนี้เร่งขึ้นได้เด้อโบสถ์มันดังอยู่
เจ้ โอ้ย เป็นหอดบ้านเด้อ เป่าโหวตไล่โควิดพี่น้อง
เอายาว ยาวพี่น้อง
เนาะ มือโหวตว่าลงเถอะแม่ลงเถอะแม่ลงเถอะแม่
ลองทำไงลองทำไง ใจสิขาดก้อนเหลียกตาจริงๆเหลียกตาก็
โอ้ย
เหลียกที่ก่อนแม่มันนะ
โอ้ย มันก็เป็น มันก็บ่ได้ตั้งเครื่องไว้เนาะ มันบ่เป็นของสดเนาะเออลงเถอะแม่ลงเถอะแม่ลงเถอะแม่จวดจวด
อันนี้ เออ เออ
โอ้หลังจากพินแล้วก็มาโหวต
ครับ
นี่
จริงๆจริงๆกับมีแค่มีโปงล่างมีอย่างแต่ว่ากับบ่มีของเดี๋ยวบ่มีของเล่น
บ่มีของที่จริงน้องเล่นได้หลายอย่างเลย
โปงล่างกับเครื่องตีอีสานครับทุกอย่างครับผมพิณแคนโบดโปงล่าง
อันอีหยังอันปีผู้ไทยแหม
ปีไอ้ลิ้นปีมันขาดว่าสิบอกอยู่ลืม
ฮะ บ่
ไอ้นี่ปีมอน
ปีม่อนบ่
โอ้ปีผู้ไทยบ่
เอออันอีแหม
ปีผู้ไทยก็มีอยู่แต่ว่ามันเดี๋ยวแต่มึงนะ
เออมันดังจังไดอัน เคยได้ยินตั้งแต่ในห้องอัด พี่น้องครับบัดนี้สิพาพี่น้องเบิ่งปีผู้ไทยเด้อ
ปีผู้ไทย
ที่จริงเป่าแคนกับเป่า
มันใส่กันอมกับเป็นสิเลย เป่าแต่ผู้เดียวเดี๋ยวเป่าสองคนมันเป็น
อ๋อ โอ้ อันเพลงอันนี้บ่อันใส่เพลงไอ้อันว่อนยานาคีน่ะ
บ่ แม่นอยู่แอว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 
แต่ เอออัน แต่ น่ะ โอ้
D minor ลองแซ่คอร์ด D minor เบิ่งดู
ต้อง
แม่นบ่วะคอร์ดใดบ่ A minor กันน่ะ เออที่ A minor ไปแท้
ดีดี
A minor
เออโอเคโอเคโอเค โอ้ยนี่บอกเพิ่นว่าปีผู้ไทยอ่ะ
เอ แม่นครับ เสียงมันสิอ้อยอินอ้อยอิน้
เอ ย
ลูกเล่นมันสิบ่หลายนะครับปี่ผู้ไทยมันสิลูกเล่นน้อยๆครับ เสียงบ่มีบ่กี่เสียงครับ
เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง
มันสิดังประมาณนี้
ตายหากูแห้งเรากูเป็นลมเนี่ยเลย ลมบ่ออกหูหมดละ โอ้ โอ้นี่คือปีผู้ไทยพี่น้อง
โอ้ช่องสีห้าง มันบ่ได้ใช้งานโดน
เออเสียงมันฟิว
นี่เด้มันใส่ถุงกอบแก๊บอยู่ซื่อนี่เด้
ฟิว อ๋ออ๋อ
มันฟิว
อันพลาสติกนี่บ่ให้มันดังน่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
พลาสติกบางๆนี่พี่น้อง ผมเข้าใจว่ามันเป็นลิ้นคือยังอัน
คือมีแต่สีสีติดมือเขียนไป
โอ้อันดังวีวีนี่อันพลาสติกนี่ติ
แม่นครับพลาสติกนี่แหละ
อ๋อ
มันบ่ตึงเพราะว่ามันเก่าแล้วเด้ก็มันตึงมันสิดังดีแต่นี่มันได้ยินเสียงแต่ตับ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 นี่เด้
ถุงกับแก๊บเฮานี่บ่ ลมมันไปกระทบ
มันสิดังจังซี่แหละครับนี่คือปี่ผู้ไทยปี่ผู้ไทยนี่มันสิใส่กับเครื่องมันสิใส่กับเพลง ซึ่งบ่กี่ห้องเท่านั้น
เป้า ได้ ค่าไวโอลินก็เป็นพี่น้อง
ไวโอลิน
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
เที่ยวหน้าเนาะเที่ยวหน้าเออ
เอาเบิร์ดเอาเสียง
พวกแคนพวกไวโอลินพวกเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหาลิ้นปี่ม่อนมากันลิ้นมันห่าง ลิ้นมันใบตาลมันแตก
ไม่ลิ้นงัวอยู่ข้างตลาดบ่ได้หรอ
<laughs> นะครับ
เอาละเนาะมาเนี่ยช่วงสุดท้ายของ
ครับผม
ผมปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับมื้อนี้สัมภาษณ์น้องเนาะ หลายเติบเรื่องเล่าของเพิ่นนี่ ขนาดในส่วนหนึ่งเด้อนาคตนี่ ข่าวดีก็สิมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังนั่นเนาะ
ครับผม
เขากำลังตั้งท้อง
ครับกำลังตั้งท้องเออ
โควิดก็มา
แม่นโควิดกลับมา
ไอ้กระจังบ่มีลูกแท้ก็ลูกออกมาอาจสิตั้งชื่อให้บักโควิด <laughs> คนสิฮักบ่ฮึ
บอกโควิดดิ
เฮ็ดบาปลูกแต่ว่า
บอกโควิดดิ
เออเอาละเอาจังได๋ก็ฝากไว้นำแน่พี่น้อง
ครับ
น้องเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนเป็น ลูกหลานอีสานบ้านเฮาซึ่งมีความสามารถหลากหลาย
ครับ
สมกับชื่อนั่นล่ะหลากหลายสไตล์เก่งกาจเด้อพี่น้องเด้อเอาลาฝากพี่ฝากน้องทั้งละครทั้งทุกอย่างทุกแนว
ครับ ฝากติดตาม ครับ ครับผมฝากติดตามผลงานของเก่งกาจนำเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับว่ามันจะเป็นทางละครนะครับผมช่องเจ็ดสีนะครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมคือเรื่อง กู้ภัยอาสารักนะครับผมช่องเจ็ดสีนะครับเป็นซิทคอมนะครับอารมณ์ดีนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผมเสาร์อาทิตย์นะครับผมซิทคอมอารมณ์ดีหลังจากจักรวงศ์นะครับต้องบอกว่าสีพี่น้องมันเขาจึงสีเข้าใจ
เออแล้ว
หลังจากจักรวงศ์ก็ครับ
แก้วน้ำมาบ่
หลังเจ้านามาหลัง
แก้วน้ำมามาอีกติ
เดี๋ยวนี้มันเรื่องหยังพุ่นนะ12บอกคือหยัง
เห็นแก้วน้ำมาเป็นโฆษณาอยู่
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของผมกำลังถ่ายทำอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นละครนะครับหลังข่าวหรือว่าละครต่อไปนะครับของผมช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็รายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับผมทางช่องเวิร์กพอยต์
ครับ
นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสำคัญ
นี่เลยขาดบ่ได้ณตอนนี้เลยพี่น้องณตอนนี้
และตอนนี้เลยนะครับผม
กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เลยพี่น้องหลากเข้าไปในหลากหลายสไตล์เก่งกาจปึ๊บ
พิมพ์ภาษาไทย
พิมพ์ภาษาไทยเลย
เข้าไปใน YouTube หลากหลายสไตล์เก่งกาจ
กด ระฆังกระดิ่งมันบอกแล้ว
ครับ กดซับหมู
กดทั้งหมด ซับสไครต์
ซับตะไคร้
เอ้ย
นะครับกดซับตะไคร้นะครับผม
ก็ถือว่าสมาชิกบ่ทันหลายๆพี่น้องเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดกันเนาะ
โอ้เมียนครับ ครับ
จังใดก็ฝากทั้งสองช่องนั่นล่ะ
ครับผมแล้วก็ FC ของพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่ฮักที่แพงกันนะครับผู้ที่กำลังติดตามเก่งกาจอยู่นะครับหรือว่าผู้ที่รู้จักเก่งกาจนะครับในทางการแสดงละครต่างๆนะครับผมเป็นแฟนคลับของเก่งกาจกะไปติดตามพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
FC ของพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรกะมาติดตามผมเก่งกาจนำคือกัน
ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งกันสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาล่ะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเนาะไว้เนาะ
นะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสวัสดีครั
คร บสวัสดีคัรับ
บ